มาแล้วฮะ ปิ๊โกหมอยฮะ ขนมปัง ไส้ข้าวเหนียวดำ ใส่มะพร้าว โอ้โห อืม แป้งก็กรอบแล้วไม่ถาม ฟิลก็เหมือน ข้าวเหนียวมันก็ไม่ได้เป็นเม็ดในขนาดนั้นหรอกมันเหมือนป่นๆมาเปื่อย ก็เหมือนกินไส้ครีมครับขนมปังไส้ครีมหวานๆมีมะพร้าว อร่อยดี แค่นี้แหละ